สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพวกผมจารย์ต้อง อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ10 แผนการเล่นที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันที่ 28 ธันวาคม 2566 นะครับทุกๆวันพฤหัสบดีผมก็จะมาอัปเดตแผนที่เข้ามาใหม่แล้วก็แผนยอดฮิตแล้วก็แผนที่เพิ่งเข้ามาและก็ตามหากันอยู่นะครับเดี๋ยวจะแนะนำจบในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับคลิปนี้ขอสัก400ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับ ไปดูแผนแรกครับ วันพฤหัสนี้ก็มีแผนใหม่ๆเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเดี๋ยวจะแนะนำแผนยอดฮิตและก็แผนที่เราตามหากันด้วยนะครับ มาดูแผนแรกเลยอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมันมาดเลย ที่มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก2ตัวนะครับทีมนี้เพิ่งเข้ามานะครับรหัสแผน 1 13 4 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ1ตัวแรกก็คือทวีปยุโรปต่อไป13นะครับ13ให้เลือกที่ลีกสเปนดิวิชั่น2ครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่4ครับ สโมสรโอเวโดเอครับรหัสแผน1 3 4 กดดันไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับกดไปที่ตัวโค้ด Change Formation แล้วก็กดไปที่ Default ครับ นี่ครับก็จะเป็น Formation 4 2 2 2 2 ตัวนี้จะเป็นตำแหน่ง Midfield ตัวรับ2ตัวนี้จะเป็นตำแหน่ง Midfield ตัวรุกอันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ครับในสัปดาห์นี้แผนนี้ก็จะมีอยู่4ทีมด้วยกันครับโอเครหัสแผน1 3 4แท็กติกครับแนะนำนะครับทีมนี้ถ้าจะใช้ทีมนี้นะครับสลับแผน 4 2 2 แนะนำแท็กติกเอาไว้สุดจัดแน่นอนครับ ไปนะครับ ไปดู อันนี้ก็มาใหม่เหมือนกันนะครับแต่ formation จะเป็น 4141 ที่มีตำแหน่ง AMF 2 ตัวครับรหัสแผน1 12 1 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ1ตัวแรกก็คือทวีปยุโรปต่อไป12ครับให้เลือกที่ลีกสเปนครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่1ครับนี่สโมสรวัสโกครับรหัสแผน1 12 1กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็ไปกด default เหมือนเดิม ก็จะเป็น formation 4141 2 ตัวนี้ก็ จะ สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้นะครับ ที่พิเศษนิดนึงก็คืออันนี้มันจะถ่างออกแล้วก็ถ่างออก แล้วก็ 2 ตัวนี้มันจะชิดกันครับกองกลาง 2 ตัวนี้มันจะชิดกัน สังเกตดูนะครับ ถ้าเป็นแผนทั่วไปมันจะยืนห่างๆกันนิดนึงนะครับเฮ้สองตัวนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้ กลางมันชิดกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือความพิเศษของแผนนี้รหัสแผน 1 12 1 แท็กติกนะครับ ก็แนะนำใช้แท็กติก possession game แล้วก็ long ball counter สุดจัดแน่นอนครับ ต่อไปนะครับไปดูแผนหลัง 3 กันบ้าง แผนนี้หลัง 3 ก็คนใช้เยอะเหมือนกันครับรหัสแผน 1 4 11 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรปครับ ต่อไป 4 ให้เลือกที่ลีกอังกฤษครับ แล้วก็ให้เลือกที่สโมสรลูตันทาวครับหรือลูตัน WO รหัสแผน 1 4 11 กด done ไปครับ back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปก็จะเป็น formation 3 4 3 แนะนำเลยครับ ถ้าใครจะเล่นแผนหลัง 3 แนะนำพวกนี้ถ้าแบบคุมกองหลังไม่เก่งนะครับ แนะนำ build up ทั้ง 3 ตัวเลยมันจะโอเคมากๆนะครับสำหรับแท็กติกครับโคตรสวยนะครับแท็กติก long ball counter สุดจัดแน่นอนครับรหัสแผน 1 4 11 ไปดูแผนที่เราตามหากันมา 2 สัปดาห์แล้วนะครับ อันนี้เพิ่งมาเลยครับ บอกเลยว่าเป็นแผนยอดฮิตที่เดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะครับ รีบ save ไว้เลยรหัสแผน 1 13 17 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรปต่อไป 13 ครับ 13 ให้เลือกที่ลีกสเปนดิวิชั่น 2 ครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ 17 นะครับสโมสรลิเวนเต้ RA รหัสแผน 1 13 17 กด done ไป back กลับไปดูการยืนของแผนนี้ครับ ก็กด default ไปสัปดาห์นี้มีแค่ทีมเดียวนะครับ ที่มีแผนที่เป็น formation 4-1 3-2 บอกเลยรีบ save ไว้ต่อไปเป็นแผน rare แน่นอนครับ เราหากันตาแทบแตกนะครับ 2 สัปดาห์แล้วถามหากันเยอะมากๆนะครับรหัสแผน 1 13 17 แท็กติกนะครับก็แนะนำเลยครับแท็กติก possession game แล้วก็แท็กติก long ball หรือ long ball counter ก็ได้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแผนยอดฮิตแต่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับรหัสแผน 1 8 3กดไปที่ตราสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรปต่อไป 8 นะครับ 8 ให้เลือกที่ตรงนี้นะครับนี่ลีกฝรั่งเศสครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ 3 ครับนี่สโมสรเอเมียน SC นะครับถ้าออกเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับรหัสแผน 1 8 3 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับก็กด default ไป เฮ้ก็จะเป็น formation 4-2-3-1 แต่แท็กติกสวยมากๆนะครับถ้าใครชอบเล่นแท็กติก Quick Counter แนะนำทีมนี้ครับรหัสแผน 1 8 3 แท็กติก Quick Counter ครับ ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นแผนยอดฮิตเป็นแผนอมตะก็ว่าได้นะครับเผื่อมีใครกำลังตามหาอยู่นะครับรหัสแผน 5 1 13กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 5 ตัวแรกก็คือทวีปแอฟริกาต่อไป 1 ให้เลือกที่ National แล้วก็ 13 ให้เลือกที่ทีมชาติซัมเบียครับ รหัสแผน 5 1 13 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ก็จะเป็น formation 4-3-3 นะครับแต่แนะนำนะครับถ้าใครจะเล่นแผนนี้ให้มันสุดครับให้มันสุดไปเลยครับ ตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหรือตำแหน่ง AMF ครับจัดไปครับแท็กติกนะครับที่แนะนำให้เล่นครับ Possession Game แล้วก็เอาไว้ตึงๆครับรหัสแผน 5 1 13 ต่อไปครับไปดูหลัง 3 กันบ้างครับอันนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับเผื่อใครอยากเล่นนะครับถ้าใครต้องการเล่นหลัง 3 แนะนำเลยครับ คุมกองหลังดีๆรับรองว่าแผนนี้สุดจัดแน่นอนครับรหัสแผน 4 2 22 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 4 ตัวแรกเอเชียโอเชียเนียต่อไป 2 ก็คือ J League Division 2ครับแล้วก็ให้เลือกที่สโมสรที่ 22 สโมสรลูอิโซคูมาบุโตครับรหัสแผน 4 2 22 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับนี่ครับ ถ้าใครย้ำอีกทีนะครับถ้าใครคุมกองหลังดีผมบอกเลยแผนนี้ save ไว้ครับรับรองว่าคุณจะติดใจแน่นอนครับแท็กติกก็เอาไว้เปิดวง gaming ตึงๆครับแทงทะลุช่องก็ได้ครับอันนี้แนะนำเลยครับสายหลัง 3 ถูกใจสิ่งนี้แน่นอนครับรหัสแผน 4 2 22ไปดูแผนหลัง 5 ที่มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุก 2 ตัวกันบ้างครับอันนี้เผื่อใครกำลังตามหาอยู่รหัสแผน 1 17 18กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 1ตัวแรกก็คือทวีปยุโรป ไป 17 ให้เลือกที่ National ครับแล้วก็ให้เลือกทีมที่ 18 ก็คือทีมชาติฮังการีรหัสแผน 1 17 18 กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป formation 5 2 2 1 ครับถ้าใคร ชอบแบบนี้นะครับ คิดถึงทีมชาติโปรตุเกสนะครับ แนะนำนะครับ แต่ก่อนแผนของทีมชาติโปรตุเกสยืนแบบนี้นะครับสวยๆเลยครับ แต่ตอนนี้แรไปแล้ว แนะนำนะครับ ต่อไปแผนนี้แรแน่นอนครับสำหรับแท็กติกก็แนะนำแท็กติก long ball แล้วก็ long ball counter สุดจัดแน่นอนครับรหัสแผน 1 17 18 มาดูแผน 4141 ที่ปีกสูงกันบ้างครับ อันนี้เผื่อใครกำลังตามหาอยู่รหัสแผน 5 1 3 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ 5ตัวแรกก็คือทวีปแอฟริกา ต่อไปให้เลือก National ครับ 1 นะครับ แล้วก็ทีมชาติมอร็อกโกครับรหัสแผน 5 1 3 กด done ไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปก็จะเป็น formation 4141 ครับ แนะนำนะครับแท็กติกเอาไว้แนะนำทีมชาติโมร็อกโกครับรหัสแผน 5 1 3 ไปดูแผน 4-3 ที่ยืนสวยๆแท็กติกสวยกันบ้างครับรหัสแผน 1 17 3 กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับหนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป ต่อไป 17 ให้เลือกที่ National แล้วก็ 3 ให้เลือกที่ทีมชาตินอร์เวย์ครับรหัสแผน 1 17 3 กด done ไป back กลับ ดูการยืนของแผนนี้ครับ ก็ไปกด default ไปเป็น formation 4-3-3 ที่กลางกับปีกกลางตรงนี้จะยืนไม่ห่างกันมากนะครับสำหรับแท็กติกสวยๆแล้วครับที่ผมแนะนำก็คือแท็กติก Quick Counter จัดไปครับ ตึงๆครับโอเคนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ 10 แผนการเล่นที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอัปเดต ให้นะครับทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ เพราะว่าทุกๆวันพฤหัสบดีจะมีแผนอัปเดตอยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็แผนอาจจะเปลี่ยนไปทุกวันพฤหัสบดีนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ